ข้าวหอมมะลิ ที่ใช้ ระยะห่าง ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับได้ผลผลิตสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลที่ Ubon Ratchasthani นะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้ ใช้ การทำนาแบบเกษตรกร ได้ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับเป็นอัตราการเพิ่มผลผลิตได้ในข้าวหอมมะลินะครับ สำหรับข้าวไรซ์เบอร์รี่เราคาดหวังว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มผลผลิตเช่นกันนะครับ ยาฆ่าแมลงยากำจัดโรคนี้น่าเป็นห่วงและกังวลมากส่วนปุ๋ยอินทรีย์เม็ดหรือปุ๋ยคอกปุ๋ยที่มีอยู่ในธรรมชาติเขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็แนะนำให้เกษตรกรใช้สองร้อยกิโลกรัม ในขั้นตอนเตรียมดินให้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทุกสิบห้าวันถ้ามีแมลงก็ฉีดถี่ขึ้นแค่นี้ก็ทำนาได้แล้วครับ
อืมตอนนี้ตรงนี้นี่เราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะเราอยากจะเห็นโดรนบินขึ้นบนท้องฟ้าแล้วพ่นไอหมอกลงมานะฮะซึ่งมีส่วนผสมของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย มาประพรมต้นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะเรามาติดตามกันนะฮะมาดูซิว่าศักยภาพของโดรนเนี่ย มันจะ ทำให้ สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยกระจายไปทั่วแปลงนาได้อย่างไร และท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าสนใจ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยจะติดต่อผ่านผมก็ได้นะฮะทางรายการตลาดนัดร้อยสองสถานี วิทยุกระจายเสียงกรมการขนส่งทหารบก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์กรุงเทพมหานครนะครับติดต่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมจรัญชุ่มเงินครับบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวเดอะไทยเพรสและดำเนินรายการตลาดนัดร้อยสอง สถานีวิทยุกระจายเสียงกรมการขนส่งทหารบกคลื่นคนทำงาน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มาที่บ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ ที่นี่มีแปลงนาที่ทำในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วการปลูกปักดำของเขานี่ระยะห่างต่อต้นเนี่ยห้าสิบเซนฮะท่านผู้ชม น่าสนใจมากเพราะว่าแปลงนาแห่งนี้เขามีแบรนด์ชื่อว่าปลูกด้วยรักครับ ซึ่งเป็นอินทรีย์ไร้สารเคมีเลยนะครับวันนี้ผมมาสังเกตการณ์นะครับมาดูว่า แปลงนาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่บ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ และที่สำคัญการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ตรงนี้นะครับ เกษตรกรเขาใช้สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยของดร.Gon Sukkasem ที่เกษตรกรทั่วประเทศรู้จักกันดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้โดรนพ่นสารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในแปลงนาข้าวไรซ์เบอรี่บ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยที่มีคุณกุ้งเป็นเจ้าของนานะครับและมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตข้าวเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นข้าวถุงออกสู่ตลาดนะครับตอนนี้คุณกุ้งอยู่กับเราสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่า แปลงนาไรซ์เบอรี่นี่เราปลูกไว้กี่ไร่นะครับ
อ๋อค่ะเออฤดูนี้เราปลูกไว้ทั้งหมดสิบ สิบสองไร่นะคะ
เสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในแปลงนาข้าวไรซ์เบอรี่บ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยที่มีคุณกุ้งเป็นเจ้าของนานะครับและมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตข้าวเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นข้าวถุงออกสู่ตลาดนะครับตอนนี้คุณกุ้งอยู่กับเราสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่า แปลงนาไรซ์เบอรี่นี่เราปลูกไว้กี่ไร่นะครับ
อ๋อค่ะเออฤดูนี้เราปลูกไว้ทั้งหมดสิบ สิบสองไร่นะคะแล้วก็พยายามแบ่งเป็นแปลงเล็กๆแปลงละประมาณสองไร่นะคะไม่ถึงดีแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองไร่นะคะก็มีแปลงนี้ที่เราได้ คิดทดลองปลูกระยะห้าสิบเซนนะคะเนื่องจากว่า เราไม่ได้ใช้พวกเคมีในการกำจัดหญ้าแล้วเราเคยปลูกโดยใช้ระยะประมาณยี่สิบหกเซนจากรถดำนะคะแล้วก็ ก็ควบคุมน้ำค่อนข้างลำบากนะคะแล้วก็ถอนหญ้าเหนื่อยมาก
เกษตรกรเขาใช้สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยของดร.Gon Sukkasem ที่เกษตรกรทั่วประเทศรู้จักกันดีนะครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้โดรนพ่นสารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในแปลงนาข้าวไรซ์เบอรี่บ้านน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีโดยที่มีคุณกุ้งเป็นเจ้าของนานะครับและมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตข้าวเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นข้าวถุงออกสู่ตลาดนะครับตอนนี้คุณกุ้งอยู่กับเราสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่า แปลงนาไรซ์เบอรี่นี่เราปลูกไว้กี่ไร่นะครับ
อ๋อค่ะเออฤดูนี้เราปลูกไว้ทั้งหมดสิบ สิบสองไร่นะคะแล้วก็พยายามแบ่งเป็นแปลงเล็กๆแปลงละประมาณสองไร่นะคะไม่ถึงดีแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองไร่นะคะก็มีแปลงนี้ที่เราได้ คิดทดลองปลูกระยะ ห้าสิบ เซนนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อเราไม่ได้ใช้พวกเคมีในการกำจัดหญ้า แล้วเราเคยปลูกโดยใช้ระยะประมาณ ยี่สิบหก เซนจากรถดำนะคะ แล้วก็ ก็ควบคุมน้ำค่อนข้างลำบากนะคะ แล้วก็ถอนหญ้าเหนื่อยมาก ทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราลองปรับระยะดูเป็นสัก ห้าสิบ เซนนะคะก็เลย
ครับ
แล้วให้น้าที่น้าช่วยดำนะคะแกวางระยะ ห้าสิบ เซนไม่จำเป็นต้องต้องเป็นแนวเป็นอะไรเป็นตรงอะไรนะคะ แต่ว่าขอให้มันมีระยะ ห้าสิบ เซนเพื่อที่ที่เราจะใช้เครื่องตัดหญ้าค่ะ ลงไปทำงานได้อะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกเลือกใช้วิธีการปลูกแบบแห้งสลับเปียกนะคะ ก็จะได้สามารถเข้าไปตัดหญ้าได้ แล้วก็มาใช้ตัว ตัวสารสารตัว อาร์ดีใช
สารเสริมอาร์ ดี สอง่ห้าห้าหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้ก็ทดลองด้วยเนื่องจากว่าเราแปลงนี้เราปักดำด้วยต้นกล้าที่อายุประมาณสามเดือนนะคะ แล้วก็ปักบนแปลงที่เคยทำมาแล้ว แล้วมันต้นหญ้าเราคุมไม่ได้ เราก็เลยไถกลบไปเจ็ดวันนะคะหมักหมักหมักธรรมดาเลยหมักน้ำไปเจ็ดวัน ในระยะที่น้าที่เป็นคนดำให้เนี่ยเขา ดูแล้วว่าพื้นที่เนี้ยเขาสามารถทำงานให้เราได้ในในแปลงแค่ประมาณสองไร่เนี่ยค่ะก็ก็ทำ บนแปลงนี้แต่ว่ารอบๆข้างก็ยังเป็นข้าวเดิมที่เราทำอยู่นะคะ ก็คือแบบผสมกันลงไปเลยในแปลงนี้ค่ะก็ก็จะลองดูว่ามันจะสามารถที่จะเติบโตให้ผลผลิตได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากทดลอง
อืม ครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะฮะท่านผู้ชมครับหรือเพื่อนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ได้รับชมใน คลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ที่มาสังเกตการในงานนี้นะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมมาสอบถามก่อนนะฮะสวัสดีครับที่บ้านทำนากี่ไร่ครับ
สวัสดีค่ะที่บ้านทำนาอยู่ร้อยสามสิบไร่ค่ะแต่ว่าใช่แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าใช้ยาฆ่าแมลงใช้ไม่ได้ใช้แบบนี้ค่ะ
ร้อยสามสิบไร่ อ๋อ
ส่วนมากค่ะ
วันนี้จะมาสังเกตการ
ก็นี้ก็คืออยากก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะก็เลยอยากว่ามาดูว่าเพื่อนเขาทำปลอดสารเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็อยากอยากไปทดลองทำบ้างค่ะ
อ๋อ ครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อวัฒนาค่ะ
อยู่แถวไหนของ
อยู่อำเภอท่าวุ้งค่ะ
อ๋อท่าวุ้งจากจังหวัด
ใช่ค่ะ
ลพบุรี
ลพบุรีค่ะใช่
อ๋อโอ้โหนี่บุกมาถึงบ้านน้ำตาลอินบุรีสิงห์บุรีเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นงานวิจัย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะของ Dr. Gon Sukkasem
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วแมลงต่างๆก็ไม่กล้ามารบกวน
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยมันให้ผลผลิตได้ดีดูคุณลุงชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่อวิรัตครับ
ชื่อวิรัตอยู่บ้านน้ำตาล
ครับ
มีหน้าที่ในการดูแล
ครับ
นาแห่งนี้
ครับปักดำครับ
ในการปลูก
ครับ
ทำมามีมุมมองของคุณลุงเป็นยังไงบ้างการทำนาแบบนี้
ก็ดีครับ ไม่มีอันตรายเลยครับปลอดสารพิษแน่นอนเลยครับ
ปลอดสารพิษแน่นอนเลย
ครับ
อ่ แล้วเราดูนาข้าวที่เราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไปแล้วเนี่ยต้นข้าวมันเป็นยังไงมันแตกต่างจากการใช้สารเคมียังไงบ้าง
มันมันมันก็ดีแล้วพอฉีดไปแล้วแมลงมันก็ไม่ค่อยมีครับ
อ๋อแมลงไม่ค่อยมีมา
ครับ
มันมันไม่ชอบเพราะไอสารตัวนี้มันทำให้แมลงรู้สึกว่ากินแล้วไม่อร่อยมันก็เลยไป
ครับ ครับเหมือนเหมือนฉีดน้ำเปล่าเลยอ่ะ
เหมือนฉีดน้ำเปล่าเลย <laughs> โอ
ครับ มันมัน้แต่แต่มันไม่มีกลิ่นมารบกวนเราอ่ะ
อ๋อไม่มีกลิ่นมารบกวนเรา
ครับ ครับมันไม่มีสารพิษอะไรต่ออะไร
อย่างนี้ทำนาก็สบายใจ
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือมุมมองของชาวนาของคนบ้านน้ำตาลโดยแท้เลย
เรียกว่าปลอดสารพิษแน่นอนเลยครับเคมีห้ามเข้ามาเลย
ปลอดสารพิษแน่นอน ครับครับคุณตุ๋ยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ จะได้ทดลองของท่านอาจารย์นี่แหละ ถ้าได้ผลเราก็จะแนะนำต่อนะครับ เพราะว่าจริงๆ
อืม
พวกเกษตรกรเนี่ยก็เสี่ยงต่อเรื่องการใช้สารเคมีตกค้างกันเยอะใช่ไหมแล้วพวกสารอินทรีย์แบบเนี้ยเขาก็เน้นหาความปลอดภัยกันอยู่แล้วไงแล้วคนกินก็ปลอดคนกินก็สบายใจ
อืม
คนทำก็สบายใจ ปลอดจาก
อืม
สารเคมีตกค้างครับ
นี่นี่นี่วันนี้เรามาเจอ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราเรากำลังโชคดีแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่เราก็ค้น
เรากำลังจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้ว
เราก็ค้นหามานานเหมือนกันว่า
อืม
อันเนี้ยมาเจอตัวจริงเจ้าของที่เขาผลิตมาเลยเนี่ยเราก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น
โอ้ Dr. Gon Sukkasem
ครับผม
ซึ่งเขาทำงานวิจัยชิ้นนี้ผลงาน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งใช้เวลาสามสิบกว่าปีนะ
ครับ
กว่าที่จะประสบความสำเร็จมาถึงณวันนี้นะครับ
ครับครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะท่านจรัญยืนยันนี่ยิ่งมั่นใจมากเลย
<laughs> แน่นอน
<laughs> ครับ
แน่นอน
เข้ามาเลย
ครับครับว่าสังเกตมาสิบกว่าปีนี่สารเสริม
ครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมมั่นใจมากในพืชสวนพืชไร่แล้วก็นาข้าว
ครับ
ประสบความสำเร็จมากและหลายคนใช้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่มผลผลิตจริงๆด้วยมันลดต้นทุนจริงๆด้วยมันไม่อันตรายด้วยนะฮะ
ครับ ก็ ถ้าถ้าดีก็แปลงนาที่ผมติดอยู่เนี่ยก็ของของน้องกุ้งเนี่ยซึ่งเป็นหลานเนี่ยก็จะให้คนเช่าเนี่ย
อ่า
ได้ลองใช้ดู
โอ้นี่เป็นข่าวดี
ครับ จากที่สังเกตนี่ก็รู้สึกจะเห็นว่ารวงใหญ่นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยรวงใหญ่แล้ว
เนี่ยนะตุ๋ยเขา
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะ คือเราอะเอาตักหน้าดินขึ้นมาไว้ตรงรอบๆหมดเลย แล้วฤดูที่แล้วเนี่ยเราแช่เอาน้ำเข้านาสิบห้าวัน กุ้งเดินกลางแปลงดินแข็งมาก ต้นข้าวเล็กนิดเดียวน้าตุ๋ยก็เคยขับรถเข้ามาน้าตุ๋ยยังบอกเลยว่าเออแบบ คือมันต้นทั้งต้นข้าวทั้งต้นหญ้านะคะ มันไม่ใช่เล็กเฉพาะข้าวนะคะ มันเล็กด้วยกันทั้งหมดเลยอะ
อืม อืม
แต่ปีนี้รู้สึกกับรอบสองให้นะพ่นแต่อันเนี้ย
อืม
พ่นอย่างเดียวเลย ก็ คืออย่างน้อยเราก็มองว่าจากที่เราคิดเราคิดเอาว่าในในการที่เราเอา เอาดินหรือเอาหน้าดินต่างๆ ออกมาเนี่ยทำให้มันจะมีทั้งใบเขียวแบบส่วนไหนที่ดินดีอะค่ะมันจะเขียว
เนี่ยแปลงเห็น
ชมครับนี่ก็คืออีกกรณีศึกษาอีกแปลงนาหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วเนี่ยมันเห็นผลชัดเมื่อเปรียบเทียบกับขอบของที่แล้วนะฮะว่าขอบที่แล้วเนี่ยต้นมันเล็กเมล็ดข้าวก็เล็กนะฮะให้ผลผลิตในต่อรวงเนี่ยมันก็มีปริมาณที่น้อยนะฮะแต่พอมาใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยลำต้นใหญ่ต้นใหญ่กอข้าวโตใหญ่อวบรากข้าวลึกมีรากที่ยาวนะฮะแล้วก็เมล็ดรวงข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเม็ดโตใหญ่และมีกลิ่นหอมอ่อนๆโชยออกมาและแมลงไม่มีเลยอ้าวมือขับเครื่อง โดรนมาแล้วสวัสดีครับโดรนนี่เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นพ่น
ครับ
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ลงแปลงนาไรซ์เบอร์รี่
ใช่ครับ
ขบวนการพ่นทำยังไงฮะ
กระบวนการพ่นก็คืออันดับแรกเราต้องไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่กุ้งได้นำแล้วว่ามีแปลงนี้แล้วก็แปลงนี้อยู่ใกล้ๆกันผมก็ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ประกอบกับการทำแผนเพื่อจะบินอัตโนมัตินะครับก็จะใช้อุปกรณ์อากาศยานไร้คนขับคือโดรนตัวนี้นะครับในการทำงานเพื่อล่นระยะเวลาในการทำงานของทีมงานเรานะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดว่าใช้โดรนนะมันมีประสิทธิภาพยังไงกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็ หลังไมค์หรือไม่ก็พบกับพี่จรัญได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมเรียบร้อยครับ
พร้อมที่จะเหินฟ้าแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับผม
ต้องพัฒนากว่านี้
เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา